สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นัสภรรยาโชครถแห่โพสต์แล้วหลังเจอทัวร์ลงหนักลั่นสามีไม่รักหรอ เรียกได้ว่าถึงแม้เรื่องราวเหมือนจะจบลงแต่ดราม่าและรถทัวร์ยังคงถาโถมเข้าใส่ไม่หยุดสำหรับนัสภรรยาโชครถแห่ที่ก่อนหน้านี้มีกรณีผิดใจกับบอลเชิญยิ้มกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตจนได้ออกรายการดังเพื่อเคลียร์ดราม่าสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายจับมือกันขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใน50งานที่รับไว้ร่วมกันแต่พอครบ50งานแล้วต่างคนต่างแยกย้ายล่าสุดนัสโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนาโอกิเรนระบายความในใจว่าเรื่องไหนผิดก็ขอโทษเพราะเรายังเด็กในวงการนักแต่พวกที่บอกนัสออกตัวฉันปกป้องผัวฉันรักผัวฉันผิดไรคะสาวไม่น่ารักนะคะผัวไม่รักหรอคะแฮชแท็กนัสปากแจ๋วแฮชแท็กรักผัวจนทัวร์ลงต่อเลยจ้าซิงเกิลถัดไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ